สำหรับชาวราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ยี่สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นราศีที่มีพลังแห่งความเป็นผู้นำกล้าหาญและมีเสน่ห์การเสริมดวงด้านการเงิน สามารถใช้คาถาเรียกทรัพย์เพื่อเสริมโชคลาภได้ ดังนี้คาถาเรียกทรัพย์สำหรับราศีสิงห์ ท่องสาม ห้าหรือเก้าจบทุกวันก่อนออกจากบ้านหรือก่อนทำการค้าการงาน พุทธังเป็นเงินธรรมังเป็นทองสังฆังเป็นโชคมหาลาภ มานะชลิติคาถามหาเศรษฐีเสริมทรัพย์ นะมามีมามหาลาโภนชลิติเคล็ดลับเสริมดวงการเงินสำหรับราศีสิงห์ไหว้พระปางเปิดโลกเพื่อเสริมโชคลาภ และการเงินพกเครื่องรางเสือหรือสิงแกะเพื่อเสริมบารมีและความมั่นคงถวายของสังฆทานที่เป็นขององค์ใช้สีทองเช่นผ้าไตรสีเหลืองทองจะช่วยเสริมพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองหมั่นทำบุญบริจาคทานกับเด็กยากไร้หรือ อารมณ์เรียนเพราะราศีสิงห์เป็นราศีแห่งผู้นำยิ่งให้ยิ่งได้รับราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ยี่สิบสอง สิงหาคม เป็นราศีที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจความมั่นใจและเสน่ห์หากต้องการเสริมดวงให้เฮงและปังขึ้นลองทำตามเคล็ดลับต่อไปนี้เสริมดวงการงานและการเงินใช้สีมงคล สีทองสีส้มสีแดงหรือสีเหลืองช่วยเสริมอำนาจและความมั่นใจบูชาพระอาทิตย์สวดโอมมหาราวีสุริยานมหาหกหรือสิบสองจบเพื่อเสริมพลังอำนาจพกเครื่องรางเสริมบารมี หินนำโชคเช่นไพไร หรือซิทรินช่วยดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จเสริมดวงความรักพกโรสควอต หรือโกเมนเพื่อเสริมเสน่ห์และดึงดูดความรักทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นบริจาคหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงจะช่วยให้ความรักสดใสใส่เสื้อผ้าสีชมพูหรือแดงอ่อนในวันศุกร์ช่วยเสริมเสน่ห์ และความโรแมนติกเสริมดวงสุขภาพและโชคลาภทำบุญกับสัตว์ใหญ่เช่นบริจาคเงินช่วยเหลือช้างม้าวัวควายจะช่วยให้ชีวิตราบรื่นนั่งสมาธิกลางแจ้งยามเช้าเพื่อรับพลังจากพระอาทิตย์เลี่ยงการปะทะหรืออารมณ์ร้อนเพราะราศีสิงห์เป็นธาตุไฟควรฝึกใจเย็นเพื่อสมดุลชีวิตเสริมดวงด้วยตัวเลข และฤกษ์มงคลเลขนำโชค หนึ่ง ห้า เก้า วันมงคล วันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีเวลาเสริมดวง หกถึงแปด นาฬิกา ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้รับรองว่าชีวิตจะเฮงปังคาถาเสริมดวงสำหรับราศีสิงห์ราศีสิงห์ เป็นราศีแห่งพลังอำนาจ และความเป็นผู้นำคาถาที่เหมาะกับชาวราศีนี้คือคาถาที่ช่วยเสริมบารมีความมั่นใจและโชคลาภคาถาเสริมบารมีอำนาจวาสนาท่องสามหรือเก้าจบก่อนออกจากบ้านหรือก่อนประชุมสำคัญนะโมเมสัพพเทวานังสัพพคระหะจะเทวานังสุริยจันทร์ทางประมุลจทัต ช่วยเสริมบารมีทำให้คนรักใคร่เมตตาเหมาะกับผู้ที่ต้องการความเคารพนับถือ คาถาเรียกโชคลาภเงินทองท่องก่อนออกจากบ้านหรือก่อนเสี่ยงโชคพุทธะ มาอาอุนโมพุทธยวิรัทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิทิโยพุทธสังวิช่วยให้โชคลาภเข้ามาการเงินราบรื่น คาถาเสริมเสน่ห์และเมตตามหานิยมเหมาะสำหรับการเจรจาติดต่อธุรกิจหรือสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองโอมนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูช่วยให้คนเมตตาเจรจาธุรกิจราบรื่นควรสวดด้วยจิตใจที่แน่วแน่และทำความดีควบคู่กันจะช่วยเสริมดวงได้ดียิ่งขึ้น ราศีสิงห์ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ยี่สิบสอง สิงหาคม เป็นราศีที่มีพลังงานแห่งความมั่นใจกล้าหาญและมักดึงดูดโชคลาภเข้าหาตัวเองได้ง่ายถ้าคุณต้องการเสริมดวงให้มีโชคในการเสี่ยงดวงลองใช้เคล็ดลับเหล่านี้เลือกวันและเวลาที่เป็นมงคลวันโชคดีของราศีสิงห์คือวันอาทิตย์เวลามงคลช่วงเช้า เก้าถึงสิบเอ็ด นาฬิกาและช่วงค่ำ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สีเสริมดวงสีที่ช่วยเสริมโชคการเสี่ยงดวงสีทองสีส้มสีแดงควรหลีกเลี่ยงสีดำสีเทาสามตัวเลขนำโชคเลขมงคลสำหรับราศีสิงห์ หนึ่ง ห้า เก้า ลองเลือกตัวเลขเหล่านี้ในการเสี่ยงโชคเช่นหวยเลขห้องพักหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเครื่องรางเสริมโชคปีเสียดึงดูดโชคลาภและเงินทองพระราหูปัดเป่าพลังงานลบหินไทเกอร์อายช่วยให้มีโชคด้านการเงินและการตัดสินใจที่ดีพลังงาน จากดวงดาวราศีสิงห์ถูกปกครองโดยดวงอาทิตย์แนะนำให้รับพลังจากแสงแดดยามเช้าเพื่อเสริมดวงการใส่เครื่องประดับทองคำหรือของที่เกี่ยวข้อง งอกับแสงแดดจะช่วยเสริมพลังงานทำบุญเสริมดวงบริจาคเงินช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นบริจาคหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงสวดมนต์คาถาเรียกทรัพย์เช่นคาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำใช้สัญชาตญาณและความมั่นใจราศีสิงห์มีเซนส์ที่ดีและมักดึงดูดพลังบวกถ้ารู้สึกมั่นใจในเลขหรือลางสังหรณ์ให้เชื่อตัวเองหลีกเลี่ยงการเล่นพนันแบบขาดสติควรมีเป้าหมายและขีดจำกัดที่ชัดเจน แนวทางเลือกเลขเด็ดสำหรับราศีสิงห์เลขนำโชคประจำราศีสิงห์เลขเด่น หนึ่ง สี่ ห้า เก้า เลขรอง สิบเก้า ห้าสิบเก้า สี่สิบเอ็ด เก้าสิบห้า วันและเวลาที่ควรซื้อควรซื้อในวันอาทิตย์หรือพฤหัสบดีเวลาที่ดี เจ็ดถึงเก้า นาฬิกาหรือ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาฬิกา สถานที่เสริมดวงการซื้อลอตเตอรี่วัดที่เกี่ยวข้องกับพระนารายณ์หรือพระอาทิตย์เช่นศาลหลักเมือง วัดพระแก้ว วัดเล่งเน่ยแผงลอตเตอรี่ใกล้สถานที่ราชการ ธนาคาร สถานที่ใหญ่โตหรูราศีเสริมดวงงอขณะซื้อลอตเตอรี่สีมงคล ทอง ส้ม เหลือง แดงควรใส่เสื้อผ้าหรือพกของที่มีสีเหล่านี้วิธีขอพรให้มีโชคจุดธูปเก้าดอกไหว้ขอโชคลาภจากพระอาทิตย์ พระนารายณ์ หรือองค์พญาครุฑถวายน้ำแดงหรือผลไม้สีแดงเช่นส้ม แอปเปิ้ล องุ่นแดงการขอพรให้มีโชคสามารถทำได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับความเชื่อและศรัทธาของแต่ละบุคคล นี่คือแนวทางบางอย่างที่อาจช่วยเสริมโชคให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระขอพรจากวัดดังเช่น พระพรหมเอราวัณ ศาลหลักเมือง หลวงพ่อโสธรและอื่นๆ บูชาเทพเจ้าแห่งโชค เช่นไฉสิงเอี๊ยะ พระพิฆเนศ ท้าวเวสสุวรรณบนบานศาลกล่าว แต่ต้องรักษาสัจจะหากสมหวังปฏิบัติตนให้ดึงดูดโชคทำบุญเสริมดวงเช่นถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญโรงพยาบาลหมั่นให้ทานและช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อสะสมบุญรักษาศีลและและทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบดึงดูดพลังงานดีๆใช้เครื่องรางนำโชคหินนำโชคเช่นไพไรทองแห่งคนรวย ซิทริน หัก นินแห่งความมั่งคั่ง เหรียญหรือวัตถุมงคล เช่นเหรียญหลวงพ่อเงิน กำไลปีเสีย ยันต่างๆตัวเลขและสีมงคลตามดวงชะตาของแต่ละคนปรับฮวงจุ้ยและเสริมพลังบวกจัดบ้านและโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบเพื่อดึงดูดพลังงานดีพกสิ่งของเสริมโชคเช่นซองแดง เหรียญจีนโบราณเสริมดวงด้วยต้นไม้มงคลเช่นต้นวาสนา ไผ่กวนอิม เงินไหลมา ใช้พลังของคำพูดและความคิดคิดบวกและเชื่อมั่นในโชคของตัวเองพูดคำที่เป็นมงคลเช่น ฉันมีโชคดีเสมอ เงินทองไหลมาเทมา เขียนเป้าหมายหรือคำอธิษฐานลงกระดาษแล้วพกติดตัว สำหรับราศีสิงห์สิ่งมงคลที่ควรพกติดตัวเพื่อเสริมโชคลาภ และความเป็นสิริมงคลได้แก่ เครื่องรางจากทองคำ การพกเครื่องรางที่ทำจากทองคำหรือสีทองเช่นกำไลทองหรือเหรียญทองงอจะช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินและเพิ่มพลังบวกในชีวิตรูปปั้นสิงห์ สิงโตเศร้าสิงห์เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความสำเร็จการพกหรือมีสิงห์เป็นเครื่องรางจะช่วยเสริมความกล้าหาญและความเป็นผู้นำอัญมณีที่เป็นหินแกรนิตหรืออัมพันธ์ หินแกรนิต หรืออัมพันธ์เชื่อว่าเป็นหินที่ช่วยเสริมความมุ่งมั่นและเสริมความสำเร็จในชีวิตสร้อยคอที่มีจี้รูปพระเอก ครึ่งช่วยเสริมบารมีและปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายเหรียญหรือเครื่องรางเสริมโชคลาภเช่นเหรียญที่มีสัญลักษณ์ของความโชคดีหรือความมั่งคั่งเพื่อเสริมดวงให้เจริญรุ่งเรือง คำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง